กลอยแม่ เสียงว่ากำลังอยู่ในครัวกัน
กลับเข้าสู่เรียลิตี้ที่เหนือความคาดหมาย ฉันไปค้างคืนกับ suptar เมื่อหนูแหม่มมาถึงก็ไม่พูดไม่จาไม่พูดพร่ำทำเพลง ไม่มีพักไม่มีเบรก รีบตรงดิ่งไปที่ครัวเลยครับ
ทำอะไรกันนะ
พี่มาแล้วพี่เจพี่ช่วยหนูด้วย
ทำไมล่ะ
หนูโดนรังแก
ทำไมใครทำอะไรหนู
โอ้เยอะแยะมาก พี่นะพี่
สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่หนูแม่สวัสดีตอนเช้าค่ะฮัลโหล
เสียงแหลมชนะโกะ
ทำให้เล่น
เขาบอกว่าอาหารการกินน้องอู้ฟู่เลยเหรอ อย่างนี้เลยใช่ไหม
พี่หนูแหม่ม พี่หนูแหม่ม
แล้วลูกชายล่ะ
พี่หนูแหม่มลูกอยู่นี่
ได้ ตาเอ้ยตามานี่ก่อน มานี่ก่อนหิวเปล่านี่ซื้อขนมมาฝาก
ลูกขอเล่นรอบก่อน
ตื่นกี่โมง
6:45
ตื่นมาทำอะไร
อย่ามา6:45 7 โมงแกยังไม่ตื่นเลยเอาล้างมือเดี๋ยวไหน
ขอบคุณครับ
ไปทางนู้นสิ
ทำเป็นเล่นเนี่ย นักมวยอะเวลาจะขึ้นชกพี่จริงๆลองทำดู พ่นใส่แขน พ่นดู นี่ ไม่น่าเชื่อ สกปรกอย่างนี้ผมชอบ ผมชอบ เอาน้ำมาพ่นหน้าหนูอะ สกปรกอย่างเงี้ยสเปคหนูเลยอะ
มันระวังนะ
สาดมาแม่จะตบ
ขอบอกโอ้โหสาดมาแม่จะตบ ขอบอกเลยนะ
จ้ะ
พี่กระแม
ทำไม
น้ำลายเหม็นใช้ได้เลย
เอ้าอย่ามัวแต่หยอกกันโอ้ยไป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 ช่วยป้านิดทำข้าวต้มด้วยเร็ว
ค่ำแล้วจะนอนไหน
ไม่ค่อยค่ะ ปกติก็จะมีแม่บ้านที่บ้านทำนะคะ ก็คุณกะละแมก็โอเคค่ะก็เป็นผู้หญิงอะเนาะก็ทำได้อยู่ แต่คุณตั๊กเขาก็มาสร้างสีสันค่ะก็ให้ได้คืนเคงกัน ไม่ชอบน้ำเยอะ เช้าเช้าไม่ต้องซดน้ำแกงเยอะๆลูก โอไหม
อร่อยมากครับ
ไม่ต้องเติมเหรอ
เย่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 ตามไปดูชีวิต suptar ตามไปดูกันทุกท่วงท่าใครอยากจะเห็นเชิญมาเชิญมาเปิดทีวีแล้วมานอนดูด้วยกันมา
ป้านิดทำครับ ข้าวต้มกุ้ง ใครไม่ได้กินเนี่ย ต้องบอกว่า เสียชาติเกิด
เอ้ยขนาดนั้นเลยเหรออ๋อม
กินอิ่มสบายใจจะได้กลับบ้านใครบ้านมันกันแล้วแต่จู่ๆก็งานเข้าอีกแล้วพวกเรา
วันนี้เดี๋ยวจะมีของฝากให้กลับครับเพราะว่าจะเตรียมตัวกลับกันแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวเราจะมีของฝากให้เป็นหอยแครงครับที่เราทานกันเมื่อวาน
เอ้ยอร่อยมากอ่ะ
ที่นี่สดๆที่นี่สดๆเลยครับเพราะว่า หอยแครงเนี่ยเป็นอาชีพเป็นสัตว์น้ำที่เลี้ยงอาชีพ
หอยแครงแม่หนูชอบกิน
ต้องงมเอาเองครับ
เอาไปฝากต้องงมเองใช่ไหม
ใช่ครับ
ช่วงนี้แพ้แม่หนูแพ้หอยไม่กินหอย
ให้ทุกคนช่วยกันงม ให้ได้50 กิโลกรัม ในเวลา5 นาที
ว่าหรือเปล่าพี่50 โลไม่ได้กรอบมาแล้วเจอเลยกรอบมาแล้วเจอเลยนะพี่
ชาวบ้านเราดูแลรักษาหน้าทะเลของเราครับก็เคยทำให้มีลูกพันธุ์หอยแครงเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วหอยแครงเนี่ยก็เป็นอาชีพหลักของชาวบ้านที่นี่ด้วย เพราะว่าสัตว์น้ำต่างๆเนี่ยมันสามารถว่ายไปว่ายมาได้มันก็ออกไปนอกหมู่บ้านได้แต่หอยแครงเนี่ยเวลามันโตปุ๊บมันก็จะอยู่กับพื้นที่บริเวณนั้นของมันจะต้องบอกอีกนิดนึงนะครับหอยที่เนี่ยไม่ได้ขายแค่ในประเทศนะครับเราส่งออกจีนด้วย ใช่ครับไม่ใช่แค่คนไทยกินคนจีนก็ได้กินหอยที่นี่ด้วย
แล้วหนูถามอย่างหนึ่ง
สุวรรณภูมิเลย
พี่แหม่มขออนุญาตครับผม คนไทยไม่กินเนี่ยคนจีนกินด้วย แล้วคนจีนมางมไหม
ยังไม่เคยงมครับ
ไม่ได้มางมคนจีน
ยังไม่มางมเลย
พร้อมไหมพร้อม
หนูมีวิธีที่จะเราจะต้องไม่ต้องเหนื่อยทำไมในเนี้ย ป้านิดเนี่ยพกมาเต็ม ป้านิดซื้อดีกว่าหนูว่า แป๊บเดียว โลละ50โลละ50เดี๋ยว
50 50
5 1 5 5 2
2,500ค่ะ
2,500
งานนี้ทุกคนร่วมมือเตรียมตัวลงน้ำกันอย่างไม่มีอิดออดเลยทีเดียว suptar เชอรี่นี่ก็ดูแลน้องเดีย suptar อ๋อมก็ดูแลป้านิดแม่ดูครับดูครับมีใส่รองเท้าให้กันซะด้วยและอย่างนี้โกติจะน้อยหน้าได้ยังไงก็ต้องใส่รองเท้าให้ตูนบริบักหน่อย
ช่วยกันลูกช่วยกันไม่ใช่คนเดียว
คนเศร้าหลินเนี่ยเขาเคยหาหอยแครง
จ้า
ถ้านกกระเรียนหาหอย
เอามา
เป็นท่าที่หายสาบสูญไม่ได้พันปี ถ้าพร้อมแล้วเอาไปจัด เอาไปจัด
พร้อมครับเริ่ม
ไปเลย
น้ำกระจายโคตรเยอะ
ไม่น่าเชื่อได้หนึ่งตัว
โอ้โหจังหวะเขาดีมากเลยอ่ะ
อันนี้คือบอกไม่รู้เลยเนี่ย แล้วจะควานถึงได้ยังไงควานถึงได้ยังไงเนี่ยรู้ไม่ถึงออกแล้วเนี่ย
อ๋อบอกแค่นี้เองแค่นี้เอง
นี่จะเจอหอยลอยไม่มีเลย
ที่ใต้บ้านน้อยกลางน้ำนี้ก็คือ วังหอยแครง เริ่มจากที่ชาวบ้านเขาลงทุนด้วยการนำหอยมาปล่อยไว้ แล้วเลี้ยงแบบธรรมชาติ จนโตจนออกลูกออกหลานอยู่ภายในวังตัวไหนโตได้ขนาดก็จับไปขาย ซึ่งที่นี่มีขายส่งออกไปถึงเมืองจีนด้วยนะครับ เรียกว่ามีรายได้กันไม่ขาด ซึ่งชาวบ้านเขาอยู่ได้ด้วยธรรมชาติ ถ้าธรรมชาติยังคงสภาพดีแบบนี้ตลอดไป ชาวบ้านก็จะมีกินมีใช้กันอย่างพอเพียงตลอดไปเช่นกันครับ
เอา5หรือ50
จะเต็มกระมังอยู่แล้วเนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยวกระมังมาแล้ว มีแต่ตัวเล็กด้วย
suptar เชอรี่เธออาจจะเก็บหอยแบบ slow-mo เนิบๆซะหน่อยเพราะเธอเนี่ยตั้งใจจะคัดไซส์ครับ เธอเก็บเฉพาะตัวใหญ่ๆเท่านั้น ตัวเล็กๆนี่หยิบมาได้ปุ๊บเธอก็ปล่อยหมดครับ ใจบุญจริงๆนางฟ้าของผม
แพ้บ้างก็ได้ ไม่ต้องแบบอะไรเงี้ยก็แข่งแบบไม่ได้อะไรก็หยิบบ้างปล่อยบ้างชิลบ้าง <laughs> เบียร์ก็หยิบบ้างอะไรเงี้ยเราก็ล้างดินออกจากหอยบ้างอะไรเงี้ย
อย่า ขอ ถ้าพูดมัน
มองเห็นหรือเปล่า
โอ้ยตาตากเขาให้หาหอย นี่จะตักดินตักโคลนไปถมที่ที่ไหนอุ้ย
เฮ้ยตรงนี้ตึงเลย เทคนิคก็คือว่ามาไกลๆแล้วก็ใช้สองมือหาเลยงมหอยสนุกดีนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้งมเลยอะค่ะก็อ๋อเพิ่งรู้ว่าเขาหากันอย่างนี้เลยอะนะคะ
พี่โกเล่าให้ฟังหน่อยทำไมได้เยอะจังคะ
ของผมเนี่ยของผม
หมดเวลาซะแล้ว เดี๋ยวกลับมาลุ้นกันว่าจะได้หอยถึง 50 กิโลหรือไม่ ช่วงหน้าครับ
หอยเต็มเสื้อเลย
เอามาช่วยกัน
โคลนมันดูดมากๆเลยคือมันไม่สามารถที่จะแบบว่าเอาขาเดินก้าวๆได้อะ
เอาสู้เอาสู้
ไม่รักไม่ทำไม่ได้หรอ
อยากเห็นพี่หนูแหม่มลงมาบ้างจังเลยเนี่ย
ค่ำแล้วจะนอนไหน เออเออ